นี่มีดักแด้ด้วยนะ ผู้ตายแม่ มาหาดูขนมนะคะทุกคน ของกินก็เยอะเลยนะคะทุกคนนะ อันนี้ก็ เดินกินนะคะทุกคน อยากกินทุเรียน เอ๊ะอยาก แต่เอ๊ะซื้อแตงไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ตำเลย ร้านนี้ผลไม้ คือจริงๆอ่ะกินกินอิ่มแล้ว อยากกินทุเรียนที่หน้ารามน่ะ เยอะอยู่นะน้องเมย์พี่เอสไปอยู่ร้านหนึ่งร้านเขามีชื่อเสียงมาก โอ้ยกุ้ง ร้อยห้าสิบเอง อันนี้ปลา อันนี้ปลา มีเมี่ยงปลาด้วยนะอุ้ยน้ำอ้อย ช่วงนี้น้ำหนักเยอะ แต่มันก็ก็มีแต่ของน่ากินเนาะ หิวข้าว <laughs> นี่ไงทุเรียน สองร้อยสามสิบเอง ราคามันลดแล้วนี่ไง แต่แต่ลูกใหญ่อยู่นะทับทิมเอ่อสี่สิบบาท ใช่ของกินเยอะมากเลยค่ะพี่มนต์ ขอบคุณนะคะ อ่าน้องเมย์มามามาเดินเที่ยวหน้าบิ๊กซีนะคะ อยู่อยู่ใกล้กัน เดี๋ยว มีเวลาพี่เอจะไปเยี่ยมบ้านนะคะ น้องเมย์ไม่รู้น้องหรือพี่ก็ขออนุญาตเรียกน้องก่อนนะ แบบว่าพี่เอก็แก่แล้วอะไรเงี้ย <laughs> แต่ว่าอายุยังยังไม่มากเท่าไหร่นะก็ คือ คือเราต้องเป็นพี่แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะพี่เก๋ อ๋อ ไม่เอสกินข้าวมาแล้วไง แต่วันนี้อยากกินไก่อ่ะ อยากกินไข่ เอฟ ซี อายุยี่สิบหกอุ้ย เป็นลูกเลย ลูกเพชรอายุสามสิบ ลูกสาวเพชรโตแล้ว โตกว่าน้องเมย์ ลูกสาว ลูกสาวคนที่สองเพชรอายุยี่สิบเจ็ดแล้ว หวายหอย มีหอยค่ะ คือทุกสิ่งอย่างก็คือคือเดินดูเฉยๆนะคะ ไม่ซื้อจะไปซื้อ เค เอฟ ซี วันนี้จะกินไก่ วันนี้จะกินไก่ เอฟ ซี ค่ะ แต่กับข้าวเขาก็น่าอร่อยทุกอย่างเลยนะ ถุงใหญ่ด้วย แต่ แต่เรากินคนเดียวอะไรเงี้ย กินก็ไม่หมด นี่บักฮุงบักฮุงมะละกอค่ะ น้องเมย์ทำบ้านนานหรือยังคะ ถามได้ไหมคะ <laughs> ทำ channel นานหรือยังเอ่ย วายขนมหวาน <laughs> พี่เก๋สงสัยเดินผ่านไม่ได้ สงสัยเดินผ่านร้านนี้ไม่ได้ รอแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน นี่ มีแต่ของน่ากินน่ะ อันนี้ของโปรดเลยทุกคน พรุ่งนี้พรุ่งนี้เราค่อยลดน้ำหนักก็ได้ เดี๋ยวเราเลือกของกินก่อนนะคะ ว่าเราจะเอาอะไร แต่อันเนี้ยมันได้สามอย่างเลยนะพี่เก๋ นี่มีทับทิมกรอบด้วย นี่ ได้สามอันเลย หยุดหยุดหยุด <laughs> อ่าจริงๆ พี่มน คือ อันอันนี้มีเผือกด้วยไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอถามพ่อค้าก่อน อันไหน อันไหนมีเผือกบ้างคะ มีเผือกบ้างไหม ไม่มีเผือกเหรอ มีแต่มันนะไม่มีเผือก คือทุกสิ่งอย่างแบบว่าน่ากินหมดเลยอะ เท่าไหร่คะยี่ห้าอ๋อ ลืมไปเคยซื้อก็ลืมนะคะ นี่พี่มนคือกินไม่เยอะก็ได้ กินนิดเดียวก็ได้นะ เราจะเน้นแบบว่าถั่วๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ค่ะพี่เมย์พี่มนพี่มนเราเราเป็นคนไทยเนาะเราต้องอุดหนุนนะคะอุดหนุนคนไทยนะทุกคน น้ำหนัก อ่าพรุ่งนี้ค่อยลดเนาะอ่าเอาหนึ่งอันนะคะ เดี๋ยวเลือกอีกก่อนนะคะ แต่อันนี้ก็น่าอร่อยเนาะอันนี้ก็มีแตงไทยด้วยเนาะขอแป๊บหนึ่งนะทุกคน